สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผม annop กิติกุลครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชวิสา สายยิ่งค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดนางสาวเชียงใหม่ทั้ง 20 ท่านด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ในการประกวดนางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2562 ในงานฤดูหนาวและงานโอท็อปของดีเมืองเชียงใหม่ค่ะ
ใช่แล้วนะครับ เอื้องามประกายแห่งล้านนาในปีนี้นะครับ ภายใต้แนวคิดกุหลาบเวียงพิงค์นั่นเอง เพื่อเป็นการฉลองครบรอบ 86 ปีของการประกวดนางสาวเชียงใหม่ ต้องขอบคุณการแสดงสวยๆ จากบุญกำด้วยนะครับ
ค่ะ และก็ต้องขอต้อนรับนะคะ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมการถ่ายทอดสดนะคะ ผ่านทาง Facebook Fanpage ของทางกองประกวดนางสาวเชียงใหม่นะคะ ท่านผู้ชมที่อยู่ทั่วประเทศ และก็ทั่วโลก และรวมไปถึงท่านผู้ชมทุกท่านที่อยู่บริเวณในงานการประกวดนางสาวเชียงใหม่วันนี้ด้วยค่ะ
และในค่ำคืนนี้นะครับ เราเปิดตัวได้อย่างงดงามทีเดียวนะครับ ผ่านทางการแสดง Opening Show ที่มีชื่อว่ากุหลาบเวียงพิงค์นั่นเองนะครับ เราจะได้เห็นสาวงามในชุดล้านนา และก็ต่อด้วยชุดว่ายน้ำนะครับ
ค่ะ คุณค่าของสาวงามนะคะ บนเวทีนางสาวเชียงใหม่นั้นเป็นคุณค่าที่ทรงเกียรติอย่างมากทีเดียวนะคะ สาวงามที่ผ่านการประกวดจากเวทีนางสาวเชียงใหม่ จะเพิ่มเติมคุณค่า และก็จะเป็นตัวแทนของจังหวัดเชียงใหม่ ในการที่จะประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆ ของจังหวัดเชียงใหม่ การท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ และที่สำคัญเวทีแห่งนี้เป็นก้าวแรกที่สร้างความมั่นใจให้กับน้องๆ ทุกคนในการที่จะก้าวเข้าไปสู่เวทีระดับโลกต่อไปค่ะ
ถือว่าเป็นความงามคู่แผ่นดินอย่างแท้จริงนะครับ สำหรับการประกวดนางสาวเชียงใหม่นะครับ ต้องขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ และกองประกวดนางสาวเชียงใหม่ที่สืบสานการประกวดบนเวทีอันทรงคุณค่าแห่งนี้